สวัสดีจ้าช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะมันนี้หันแม่เพรียวจะพามาอีรีวิวอีนาข้าวของแม่เพรียวค่ะมันนี้ นะคะนี่ เริ่มงามแล้วค่ะท่านผู้ชม แม่เพรียวก็ซื้อปุ๋ยแล้วเมื่อวานแต่ยังไม่ทันได้ใส่ค่ะเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนกันค่ะเพราะว่าอี ฝนมันตกอยู่ ยันใส่ไปกับสองสามมือกะ เกิดน้ำมากะ ปุ๋ยไปเมื่อค่ะท่านผู้ชมใจเย็นๆค่ะถ่ายจังนะ เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนก่อน อันนี้นาข้างๆนะคะนี่ เขาดำนะคะนี่ เขาดำเอาค่ะ ข้างๆแม่เพียวเพราะแม่เพียวไม่ได้ดำค่ะเพราะแม่เพียวหันบานเอาหมดค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะบรรยากาศข้างๆค่ะวิวงามค่ะตอนเช้าค่ะท่านผู้ชม สวยงาม มาดี พาท่านผู้ชมเอมาชมไอ้ยายเพิ่นถอนไอ้หญ้าค่ะท่านผู้ชม หญ้าในนาหลายหลาย มันนี่
มากินโจกอีกเด็กดีเสมอ
ใส่ขี้งัวเจาะขี้งัวแหละ
ชอบบุเรือน
อืมกีบขนาดได้ไม่โลนตัวโจอีขี้งัวหันกีบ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 
เออดูเตี้ยบ่เออดูมันดียะให้มันก็จะคุยอะไร
แล้วถ้าแหงบู้อะอยากให้เท่าโต๊ะเป็นรั้วเลยเท่าบื้อไปขี้จะรถบักเกมขี้มันนะ
อืม
เออทอก็ก็ก็เจาะ
อืม เสียสั่งเสียระยะอยู่ไหน
อืม เอาเบื่อมีปุยมีไปเนาะ
อืม แจ้งคนไป
อืม คนลงมาถอนหญ้าตัวนี้ค่ะจากหญ้าอย่างเขาเอิ้นหญ้าอย่างใหญ่นี่
ไปจิจัก
หญ้าขี้ม้าเนาะทางเฮาเอิ้นเนาะ
เออยากหมา
เออ จากทางไทยทางอันนั้นเขาเอิ้นอะไรก็บ่จัก
ของเรายากหมา
เป็น เออเป็นหญ้าต้นแดงๆค่ะทางไอ้ไทโซ่ไทยกุสมาเขาเอิ้นหญ้าขี้ม้าค่ะแต่ทาง ไทยทางไอ้จังหวัดอื่นจากเอิ้นหญ้าหยังไม่เพียวกับบ่รู้ มันสิขึ้นค่ะบางคนเขาว่ามันขึ้นไอ้ตามไอ้ ขี้งัวขี้ควายแต่กะ มันบ่เสมอไปเนาะยายเนาะบางเทื่อก็ได้บ่มีขี้งัวขี้ควายมันก็ขึ้นเนาะ
แม่น
มันบ่เสมอไปว่ะ ขี้งัวขี้ควายนี่นะคะนี่ หากคนลายนะคะนี่ ถอนหัวถอนเล่นไปละค่ะท่านผู้ชม บรรยากาศเช้าๆที่กุสุมานอยู่บ้านโนนสะอาดเลยจ้านี่ บรรยากาศก็ดีฝนตกกบเจ้าก็บ่เอามาอีกเนาะ
ไม่ใช่กบหรอก มัน ตัวใหญ่ไปหาเฮ็ดแต่ปุ๊กโม่ โม่โม่ลูกก็อยู่ลูกมึงเขาก็ดูหนังวันเสาร์นี้
เออเด็กน้อยฟ้าแฝดหัน ตื่นแต่เช้า
ตื่นแต่เช้า ให้อยู่ก็อยู่นี่เลย
ไปโรงเรียนก็บ่ได้ให้งอแงเลยแม่นหรอวะ
ไม่ค่ะ
นอนน้ำเขาอยู่บ่
นอนนะบดมือคือกัน
นี่
เมื่อวานนี้
เพิ่นเมื่อยเล่นเพิ่นก็นอนเนาะ
อืมอันยามนี่
เออ ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะฝากช่องแม่เพรียว ชาแนลด้วยค่ะผิดถูกยังไงจะว่ากันนะคะช่องใหม่หัดทำค่ะพาไปชมอีมาชมอียายเพิ่นถอนในหญ้าใน เข้าค่ะ บรรยากาศดีๆตอนเช้านะคะขอบคุณค่ะฝากกดติดตามด้วยค่ะ